คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบน สูตรที่ สาม กดติดตามนะครับสำคัญเพื่อเทียบตัวเลขในสูตรต่างๆ ในส่วนของเด่นบนนะครับ ตัวเลขจะได้ปรากฏเด่นชัด โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก ตุลาคม หกสอง สถิติทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด งวดครับ ห้าสิบเอ็ด งวดเข้าต่อเนื่องครับ เป็น ห้าสิบสอง งวดครับ ขออนุญาตปรับตัวเลขเป็น ห้าสิบสอง งวดนะครับ เข้าก็คือเข้าเนาะ ห้าสิบสอง งวด มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ หนึ่ง งวดนะครับ ไม่น่าสะดุดเลยเนาะ <laughs> มี มีสะดุดเล็กน้อย หนึ่ง งวด แต่ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุด ห้าสิบสอง งวด อ่ะ เรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณก่อนนะครับ ว่าคำนวณกันยังไงนะครับ
นี่ครับ สิบหก ตุลาคมปี หกสาม นะครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนได้ หนึ่งสี่หกเจ็ดห้าสอง หนึ่งสี่หกเจ็ดห้าสอง นะครับ เรามาดู หนึ่งสี่หกเจ็ดห้าสอง ครับ เลขสี่ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ หนึ่งพฤศจิกายน หกสาม คำนวณเด่นบนได้ ศูนย์สามห้าหกสี่หนึ่ง ศูนย์สามห้าหกสี่หนึ่ง เลขหกกับเลขหนึ่งเข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเลยครับ สิบหกพฤศจิกายน หกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด ครับเราดู หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคม หกสี่ หนึ่งธันวาคม หกสาม คำนวณเด่นบนออกมาได้ เก้าสองสี่ห้าสามศูนย์ เก้าสองสี่ห้าสามศูนย์ นะครับ เลขสามกับเลขศูนย์เข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเลยครับ สิบหกธันวาคม หกสาม คำนวณเด่นบนออกมาได้ หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด นะ หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด ครับ เรามาดู หกเก้าหนึ่งสอง หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด ครับ เลขหกเข้ามาหลักร้อยครับ เลขสองเข้ามาหลักสิบครับ สามสิบธันวาคม หกสาม คำนวณเด่นบนออกมาได้ สองห้าเจ็ดแปดหกสาม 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 นะครับ เลขสามเด่นเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคม หกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ เก้าสองสี่ห้าสามศูนย์ เก้าสองสี่ห้าสามศูนย์ เราดูซิ
เอ่อเลข สาม เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ หนึ่ง เลข ศูนย์ เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ หนึ่ง ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก ครับเรามาดู ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์หนึ่ง ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก ครับ เลขหกเข้ามาอุ้ยแป๊บนะครับ จอไม่จอไม่ชัด โอเค ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก เลขหกเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ชัดยัง โอเค เลขศูนย์เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก ครับเรามาดู ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ หนึ่งสี่หกเจ็ดห้าสอง หนึ่งสี่หกเจ็ดห้าสอง ครับเรามาดู หนึ่งสี่หกเจ็ดห้าสอง เลขสี่เข้ามาหลักร้อยครับ เลขสองเข้ามาหลักสิบหลักหน่วย เข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งเลยครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ สามแปดหกเก้าเจ็ดสี่ สามแปดหก สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ ครับเรามาดู สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ ครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งเมษายนหกสี่ หนึ่งเดียวที่หลุดนะครับ คือสูตรนี้ คือเนี่ยหนึ่งเมษายนหกสี่ ที่ตั้งแต่ปีหกสองหลุดงวดเดียวนะเนี่ย นะครับ ข้ามไปเลย สิบหกเมษายนหกสี่ นะครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ เจ็ดศูนย์สองสามหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์สองสามหนึ่งแปด นะครับ เลขเจ็ดกับเลขสองเข้ามาครบเลยครับ สองเจ็ดสอง รางวัลที่หนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่ ครับ สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ ครับ รับดู สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ ครับ เลขเจ็ดครับกับเลขเก้าเข้ามาสองตัวบนเลยครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สองเจ็ดแปด สองห้าเจ็ดแปดหกสาม สองห้าเจ็ดแปดหกสาม เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสองเข้ามาหลักหน่วย เข้ามาสองตัวบนเลยครับ เด่นเข้ามา หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า เรามาดู แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า เลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ ครับ เรามาดู สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ ครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สองเจ็ดแปด สองห้าเจ็ดแปดหกสาม สองห้าเจ็ดแปดหกสาม เลขสองกับเลขห้าเข้ามาสองตัวบนครับ เลขเจ็ดเข้ามาด้วยนี่ อ่า เข้ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่ง สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหกเข้ามาหลักสิบเข้ามาสองตัวบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด ครับ เราดู หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด นะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักหน่วยครับ ครับนะครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ สามหกแปดเก้าเจ็ดสี่ นะครับ เลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก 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 นะครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยครับ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสอง หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด ครับ เราดู เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเข้ามาสามตัวบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า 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 ครับ เลขสองเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ศูนย์สามห้าหกสี่หนึ่ง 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 นะครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ สองห้าเจ็ดแปดหกสาม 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 ครับ เรามาดูเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณเด่นบนออกมาได้ หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด ครับ เรามาดู หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ เอามาดู ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า บวกด้วยแปด บวกด้วยแปดอีกครั้งหนึ่ง บวกด้วยสอง บวกด้วยเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเอ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด บวกด้วยแปด บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่ บวกด้วยหนึ่ง บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ สามหกไหมอ่ะ สามหก วนไว้ กลม วงกลมไว้ สามหก สามหก ตามสูตรของมันครับ สามหก บวก สามหก นำเลขหกมาวางก่อนเลยหลักหน่วย เลขหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดส่วนหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบส่วนศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ได้หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด เราไปดูซิ สามสิบธันวาคมครับ หก ออกหก อ่า แป๊บนึงครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ เรามาดู เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ มีเลขอะไรอีก อ๋อ เลขสองเข้ามาตัวเดียวเนาะ โอเค นะครับ เรามาดูนะครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ สาม สาม เก้า ก็คือเก้าบวกด้วยห้าบวกด้วยแปด บวกด้วยสาม บวกด้วยศูนย์คูณสี่ก็คือบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสี่บวกด้วย สอง อ่า ได้เท่าไหร่ครับ เอาเฉพาะค่าบวกก่อนนะค่าบวกก่อน ได้ สามสิบแปดไหม อ่า อ่ะทวนซิกดเครื่องคิดเลขเลยผมให้เวลา นะครับใครเก่งชาวเลขก็ไวหน่อยนะ ถ้าใครมีเครื่องคิดเลขก็ นะเอาเอาตามที่สะดวกนะครับของผมได้สามสิบแปด สามสิบแปดแล้วไงต่อ สามสิบแปดบวกสาม สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง เออเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสูตรไม่ใช่งี้ สูตรได้สามแปดใช่ไหมใส่แปดก่อน เดี๋ยวจะมาคนทักมาหาผมทาง Facebook อีกว่า อาจารย์คำนวณผิดอีก แปดใส่แปดนะแปดบวกสามคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ด เจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้าโอเคได้แล้วครับ ได้เด่นบนครับแปดหนึ่งสามสี่สองเก้า แปดหนึ่งสามสี่สองเก้าตัวครับเรามาดูนะ แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า นะครับเลขแปดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ แปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวละหกสามหกนะครับ หก สามสิบแปดก็คือแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสาม บวกด้วยหกบวกด้วยห้า สี่ ยี่สิบบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้า บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลบวกก่อนนะครับ ผลบวกได้เท่าไหร่ได้ กดเครื่องคิดเลขเลยครับ คูณก่อนแล้วก็บวกกันนะ นำค่าหลังมาบวกได้สี่สิบนะครับ สี่สิบ สี่สิบบวกสามเป็น เป็นสี่สิบสามใส่สามอ่าสี่สิบใช่ไหมสี่สิบ สี่สิบก็ใส่ศูนย์ก่อนนับแรกศูนย์ ศูนย์บวกสามได้ สาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก ใส่หก หกบวกแปดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่ บวกเจ็ดคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้เด่นบนครับ ศูนย์ สาม ห้า หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนได้ ศูนย์ สาม ห้า หก สี่ หนึ่ง ครับ ศูนย์ สาม ห้า หก สี่ หนึ่ง นะ เรามาดูครับ สิบเจ็ดมกราคมออก แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า สองตัวละออก เก้า สอง นะครับ เลขหนึ่งครับ เด่นเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้าเด่นเข้ามาจากสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เข้ามาสองตำแหน่งนะ ต่อมาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ เรามาดูนะ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า สองตัวละเก้า สอง นะครับ ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าก็คือห้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยสอง บวกด้วยเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยหนึ่งครับบวกด้วยห้า บวกด้วยเก้า บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ ได้สี่สิบแปดไหม สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสามคงที่ครับสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่ง บวกสอง เดี๋ยวก่อนนะครับมันได้สี่สิบแปดใช่ไหมตามสูตรของมันใส่เลขแปดขออภัยครับต้องเป็นเลขแปดนะแปด แปดบวกสามคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่งตรงนี้ หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกแปด สี่บวกแปดเป็นสิบสองใส่สองครับ สองบวกเจ็ด เป็นเก้าครับ โอเคอันนี้ได้เด่นบนแล้วครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวละออกสามศูนย์ นะครับ เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองตำแหน่งนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวละสามศูนย์ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ก็คือศูนย์บวกด้วยแปด บวกด้วยสาม บวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าสี่ สาม เก้าสี่สามหกป่ะอ่าบวกที่หกบวกด้วย สอง บวกด้วย ห้า บวกด้วยห้า บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับกดเครื่องคิดเลขทวนผมมาด้วยนะครับได้เท่ากับยี่สิบเก้าไหม ยี่สิบเก้า ตามสูตรนะครับยี่สิบเก้า ใส่เลขเก้าก่อนเลยอันดับแรก เก้า บวก สาม คงที่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก สอง คงที่เป็น สี่ สี่ บวก หนึ่ง คงที่เป็น ห้า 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 บวก แปด คงที่ ห้า บวก แปด เป็น สิบสาม ใช่ไหม สาม สาม บวก เจ็ด ล่ะ สาม บวก เจ็ด เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ นะครับ ได้ เก้า สอง สี่ ห้า สาม ศูนย์ นะครับ ก็นำมาเทียบกับสูตรของเด่นบนกันละกันนะครับ โอเคนะ ในสูตรของเด่นบนนะครับ สูตรที่ สาม กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขโดยสูตร ทั้งหมด ห้าสิบสอง งวดครับ มีส่วนเล็กน้อยอยู่ หนึ่ง งวด ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุด โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วย สำคัญนะติดตามเลย เพราะว่าบางที ผมก็เอาสูตรใหม่ๆมาลงนะครับ คุณจะได้รู้ก่อนคนแรกๆเลย นะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ